เกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวเอารถเกี่ยวมื้อนี้ พุ่นน่ะ ฝนลงเกี่ยวบ่ได้ฝนดีคักนะข้าวดอยังกะขนาดข้าวดอได้น้ำยังกะเต็มให้นะพี่น้อง บ่ มันถอย เกี่ยวดีอยู่คนเกี่ยวดีอยู่ เกี่ยวยามกลางเว้น ไม่ค่อยเห็นหุง มันเกี่ยวดีอยู่เขานี่ ของคนชำนาญเด้เกี่ยวพี่น้องมันค่อยสิเกี่ยวเบิดเกี่ยวเกี่ยวหล่อนเกี่ยวเกี่ยงเนาะ ขนาดเขาดอเบิ่งน้ำหมู่เจ้าเบิ่งน้ำลงเกี่ยวบ่ได้เลยคนเอารถเกี่ยวอย่างเดียว เป็นหมากดีอยู่เขาปีนี้ เขางามอยู่ปีนี้พี่น้อง รถบ้านสัวเจเอลเจเจอีทรถเจอีท เจอีทเจเจจุ๋มนั่นแหละพระเจ้าเกี่ยวดีอยู่นี่รถ ผัวเพิ่นกับพ่อใหญ่ออดล่ะผัวเจจุ๋มมาเกี่ยวให้ เกี่ยวดีอยู่แล้วเกี่ยวดีอยู่ เจ้าถอยไปถอยมา ต้องอาศัยความชำนาญได้พี่น้องเกี่ยวเขาแบบนี้ ถ้าสันมันสิคือว่าล่ะเนาะ พระเจ้าเกี่ยว เขางามอยู่ขนาดสวดเก่งเพ่ง เอารถลงเกี่ยวมันค่อยสำบายพี่น้อง รถลงเกี่ยว เอารถลงเกี่ยวมันค่อยสำบายจ้ะ บ่แม่นว่าสำบายดอกพี่น้อง เจ้าของบ่ว่างมันยากก็เลยต้องเอารถเกี่ยว แล้วอีกอย่างมันสิเกี่ยวได้บ่นี่หมู่เจ้าเบิ่งน้ำมันบ่เต็มไปเบิดเลย จ้างคนเกี่ยวก็เบิดหลายซั่นพี่น้อง จ้างคนเกี่ยวก็เบิดหลายซัวเฮาเอารถเกี่ยวเลยสบายดี สำบายดี จากที่เขาเฮาก็จะ ฟังทางนี้ยังบ่ทันได้เกี่ยว ข้าวใหญ่ก็มีจ้ะข้าวเจ้าใหญ่กับข้าวเจ้ากอขอหกอันนี้ข้าวดอ เอาพี่น้องแค่นี้นะพ้อกันอีกคลิปหน้าได้จ้า